กราบสวีดัสสวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยโกวินวิเคราะห์บอลก่อนเกม วันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปฟังผลบอลวันนี้เรามาสรุปผลบอลทางด้านเมื่อคืนที่ผมวิเคราะห์ไปนะครับเป็นทางด้านศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเป็นนอริชพบอ่าเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่ที่สองลิเวอร์พูลนะครับ พบเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็สองคู่นี้นะครับก็ตายนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์บอลนะครับเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทั้งสองคู่เป็นวัตฟอร์ดกับอาร์เซนอลแมนซิตี้พบแมนยูไนเต็ดนะครับผมเรามาดูแผนการเล่นของสองทีมกันเลยนะครับทางด้านวัตฟอร์ดนะครับก็จะมาระบบ สี่ สาม สาม ส่วนทางด้านอาร์เซนอลนะครับจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง
กองหน้านะครับจะใช้เป็นทางด้านอ่า
เรามาดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมกันเลย
เอ็มมานูเอล เดนนิสนะครับ โจโชคิง และเคนเซม่านะครับผมส่วนทางด้านกองกลางสามตัวนะครับจะใช้เป็นของทางด้านรายการของลูซ่า เคมเวอรี่นะครับ ชิโซโก้
ส่วนทางด้านคู่เซนเตอร์นะครับจะเป็นรายการของทางด้านซามี่จับคู่เล่นกับทางด้านแคร็กคลาสนะผู้รักษาประตูของทางด้านวัตฟอร์ดวันนี้นะครับจะใช้เป็นทางด้านฟลอตเตอร์ เรามาดูทางด้าน สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นนะครับของทางด้านอาอาร์เซนอลกันบ้างนะครับจะใช้อากองหน้านะครับจะนำทัพโดยทางด้านรากา รากาเซตนะครับผมส่วนทางด้านกลางตัวรุกจะใช้เป็นทางด้านซาก้าโอเดกาดและมาติเนลลี่นะครับผมส่วนทางด้านกลางแนวรับอย่างปาเตซาก้านะครับส่วนทางด้านคู่เซนเตอร์จะใช้เป็นไว้นะครับกับจับคู่กับทางด้านกราเบียนะครับส่วนทางด้านผู้รักษาประตูนะครับจะใช้เป็นทางด้านอารอนนะครับแรมเดลนะก็มีประมาณนี้นะครับผมทั้งสองทีมเราก็มาดูทางด้านตัวผู้เล่นบาดเจ็บกันบ้างนะครับผมส่วนทางด้านรายการผู้เล่นบาดเจ็บของทางด้านวัตฟอร์ดนะครับก็จะมีทางด้านนิโคลัสเอ็นคูรูนะครับเรามาดูห้านัดหลังสุดกันบ้างนะครับทางด้านวัตฟอร์ดนะครับก็ชนะไปหนึ่งนะครับแพ้สี่เสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับเรามาดูห้านัดนะครับในบ้านของทางด้านวัตฟอร์ดกันบ้างนะครับ แพ้ไปถึงห้าครั้งเลยนะครับผมแพ้ในรังไปห้าครั้งนะครับนัดล่าสุดก็แพ้ทางด้านคริสตัลพาเลซไป สี่หนึ่ง นะครับเรามาดูทางด้านทีมเยือนกันบ้างอย่างอาร์เซนอลปืนใหญ่นะครับก็ชนะไปถึงสามครั้งนะครับชนะไปถึงสามครั้งเลยเนาะ ชนะสามนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็ชนะทางด้านวูฟแฮมตันไปนะครับผม สองหนึ่ง เนาะนะครับก็ประมาณนี้ฟอร์มของ ของ ห้า นัดหลังสุดของ สอง ทีมนะครับเรามาดูทาง ห้า นัดนะครับที่เขาเจอกันบ้างอย่าง head to head นะครับก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ ครั้งนะครับเสมอกันไป หนึ่ง ครั้งนะครับที่อ่านัดที่เสมอนะครับก็เล่นในบ้านทางด้านวัตฟอร์ดเรามาดูคู่ที่สองนะครับผมเป็นทางด้านศึกพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับเป็นทางด้านศึกคู่ใหญ่อย่างแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเรามาดูแผนการเล่นของ สอง ทีมกันเลยนะครับทางด้านแมนซิตี้นะครับจะมาระบบ สี่ สาม สาม ส่วนทางด้านแมนยูไนเต็ดนะครับก็จะมาระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันเรามาดูสามประสานแดนหน้าของทางด้านแซมแมนซิตี้กันบ้างนะครับผม
ก็จะใช้ไปทางด้านสเตอร์ลิงนะครับโฟเดนและริยาดมาเรสนะครับผมส่วนทางด้านกองกลางสามตัวของแมนซีนะครับเบนาโดโรดลี่และเดบรอยนะครับส่วนทางด้านคู่เซนเตอร์นะครับจะใช้เป็นทางด้านราป็อกนะครับจับคู่เล่นกับทางด้านดีอาร์ตเนาะผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นคนเดิมนะครับของทางด้านอาเอเดซอนเนาะเรามาดูทางด้านแมนยูไนเต็ดกันบ้างนะครับเนาะนะครับก็สิบเอ็ดตัวเล่นนะครับก็กองหน้านะครับสามสามด้านหน้าอย่างอิรังกานะครับแรมฟอร์ดและซานโชนะครับผมส่วนทางด้านอ่าคู่อ่ากองกลางนะครับจะใช้เป็นทางด้านแม็กโทมิเน่บรูโน่และเฟร็ดนะครับสู้เซนเตอร์แบ็กนะครับลินเดอร์เลิฟแม็กไกรนะครับผู้รักษาตู้นะครับจะใช้เป็นทางด้าน เด เค อาร์ นะครับผมเราก็มีประมาณนี้ของสองทีมนะครับคู่นี้น่าจะสนุกน่าดูนะครับเพราะแผมาด้วยแผนการเล่น สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันเลยนะครับเรามาดูทางด้านรายการผู้เล่นกันบาดเจ็บกันบ้างนะครับผมแมนซิตี้นะครับก็จะไม่มีทางด้านนาธานอาเก้นะครับโหโคฮัมเมอร์นะครับก็เป็นสองรายการนะครับที่รายการผู้เล่นบาดเจ็บเนาะส่วนทางด้านแมนยูไนเต็ดนะครับเอดิสันคาวานี่นะครับก็ยังไม่ฟิตพร้อมทันแมตช์นี้เรามาดูทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับก็ยังทำได้ดีเช่นเคยนะครับก็ชนะไปถึงสี่นะครับมีพ่ายแพ้ทางด้านสเปอร์ไปนะครับ สามสอง เนาะเราก็มาดูทางด้านแมนยูไนเต็ดกันบ้างนะครับก็เสมอไปสามชนะไปสองนะครับห้านัดนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเลยเนาะแต่เสมอไปเยอะมากนะครับเสมอทางด้านวัตฟอร์ดนะครับผม ศูนย์ศูนย์ เรามาดูห้านัดหลังสุดนะของสองทีมกันเลยเนาะทางด้านอ่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจ้าบ้านเนาะก็ชนะไปสองนะครับส่วนทางด้านแมนยูไนเต็ดนะครับก็ชนะไปสองเสมอกันไปหนึ่งนะครับคู่นี้ก็น่าจะมันนะครับเรามาดูหน้าเว็บกันเลยนะครับวันนี้นะครับคู่แรกเนาะ ผมมองไปทางด้านอ่า อาร์เซนอลนะครับผมผมมองไปทางด้านอาร์เซนอลอย่างทีมต่อนะครับเพราะวันนี้เนี่ยรายการเล่นบาดเจ็บเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับผมเนาะวันนี้เนี่ยผมก็กดไปทางด้านอาร์เซนอลนะครับกดไปทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยน้ำอยู่ที่อาร์เซนอลเนี่ย หนึ่งจุดแปดแปด นะครับผมผมวันนี้เนี่ยผมขอเล่นน้อยๆหน่อยนะครับผมขอเล่นสัก สี่พัน เนาะนะครับน้ำอยู่ทางด้านวัตฟอร์ดเนี่ยประมาณนี้เลยเนาะส่วนทางด้านอีกคู่หนึ่งนะครับขออนุญาตหาสักครู่หนึ่งเนาะวันนี้นะครับก็ที่ผมให้อาร์เซนอลไปเนี่ยค่อนข้างที่จะ เรียกฟอร์มกลับมาได้นะครับผมเนาะเพราะ ฟอร์มเขากำลังดีนะครับเรามาดูทางด้านทีมที่สองนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมเนาะผมก็ให้ไปทางด้านเรือใบนะครับจ่าฝูงเนาะนะครับผมราคาอยู่ที่หนึ่ง ก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์บอลคืนนี้นะครับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามเพจโกวินนะครับที่อยู่หน้าคลิปด้วยนะครับใครที่สนใจกลุ่มบอลแล้ว แอท จี ดับเบิลยู เจ็ดเจ็ด หรือคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวกันนะครับผมผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่การชอบแข่งอาลงทุน การกีฬาอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีครับ